สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ตกปลากับจารย์หมายครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ตกปลาครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะฮะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่าน นะครับ ไปทอดแหกันนะฮะพอดีเวลามีน้อยครับวันนี้ เลยว่าจะไปตกปลาก็ไม่ทันฮะเพราะฉะนั้น มาหว่านแหทอดแหหาปลาเล็กๆครับ ปลากระดีปลาสร้อย ปลาอะไรล่ะแก้มช้ำนะฮะ เอามาใส่เกลือนะฮะแดดเดียวดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมฮะ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ นานๆได้จับแหทีก็ ไม่ค่อยทะมัดทะแมงอะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าจะได้ผลงานไหมฮะ มาแล้วครับ ก็พอได้ฮะ <laughs> เป็นปลาเล็กๆครับ อัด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  นะครับเห็นไหมครับ พอได้ฮะ ได้มาสักเป็นสักสิบตัว นะครับ โอ้ นี่ฮะเป็นปลากระดีครับ เป็นปลากระดี กระดีนาง นะครับ ปลาแก้มช้ำฮะ กระดีนาง พอได้ครับพอได้ โคมแรกครั้งแรก นะครับ มีอ๋อมีปลาขยงด้วยครับ มีปลาขยงด้วยโอ้โหขยงหลายตัวฮะ ผัดพริกครับอย่างนี้ ต้องผัดพริกแน่ๆไงครับอันนี้ครั้งแรกฮะโคมแรก ก็ได้มาสิบกว่าตัวยี่สิบตัวครับ นะฮะ พูดถึงก็พอได้จานแล้วนะฮะแต่ยังไม่พอครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาอีกนะฮะ เดี๋ยวไปกันอีกครับ มาอีกแล้วครับ พอได้ฮะตัวเล็กๆครับ ไปทำปลาแดดเดียว โอ้โห ตัวเล็กๆเลยครับ เดี๋ยวมาแกะปลากันครับ มาอีกแล้วครับ ไอ้แยงเพียบเลยฮะ น่ากลัวครับอันนี้ พอได้ทอดแน่ๆฮะวันนี้เห็นเมนูแล้วครับ ผัดพริกปลาขยงครับ นี่ครับ ขยงขยง หัวจุ่มเลยครับ นะฮะเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวแกะปลาก่อนครับ แค่ที่สองที่ก็พอกินครับ พอได้ฮะกับปลาเล็กๆครับ ปลาเล็ก เป็นขยงวันนี้เป็นขยงซะส่วนใหญ่ฮะ ต้องผัดพริกนะครับ จะแกะปลากันก่อนนะครับ นะครับทอดไปได้สามสี่เที่ยวนะครับ ก็ได้มาหลายหลายตัวนะฮะ เป็นปลาเล็กๆครับ นะฮะก็ว่าจะทำผัดพริก ปลา ว่าจะทำผัดพริกปลาขยงนะครับ แล้วก็ปลาเล็กๆก็ จะทำเป็นแดดเดียวนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะฮะช่วงนี้นะผลงานต่างๆเรื่องของการตกปลาก็อาจจะมีน้อยนะฮะเพราะว่ามีงาน นะมีงานประจำต้องทำงานนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็มีงานดนตรีมีงานอะไรเข้ามาอีกนะฮะก็บางทีก็ไม่ได้ออกหมายนะครับอย่าเพิ่งลืมกันนะครับ นะอย่าเพิ่งเลิกติดตามฮะติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงคลิปนี้ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ขอให้มีความร่ำรวยนะฮะมีความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ